มากันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากสาเหตุโดยส่วนใหญ่อากาศที่เชียงใหม่หนาวขึ้นและก็ช่วงนี้คนกรุงเทพมหานครกำลังหนีน้ำครับมุ่งสู่พื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าค่อนข้างจะหนาวที่สุดเลยทีเดียวครับ
อากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ระบุว่าอากาศในภาคเหนือโดยเฉพาะบนยอดดอยอินทนนท์มีอุณหภูมิต่ำจนมียอดน้ำค้างแข็งจับบนยอดไม้ประกอบกับช่วงนี้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมทำให้จังหวัดเชียงใหม่จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทำให้ในระยะเวลา2 เดือนที่ผ่านมาเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคม มักจะมีนักท่องเที่ยวมากมายเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่จนทำให้การจราจรในจังหวัดติดขัดเป็นอันมาก นักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ประสบกับอุทกภัยน้ำท่วม แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากที่สุดคงจะไม่พ้นพระธาตุดอยสุเทพอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยที่จะเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตก่อนขึ้นเทศกาลปีใหม่ น้ำตกห้วยแก้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวกลางเมืองเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่งที่ประชาชนนิยมไปท่องเที่ยวแม้อากาศจะหนาวเย็นขึ้นก็ตาม สถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดเชียงใหม่มากก็คือสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ที่มีนักท่องเที่ยวนอกจากจะสักการะพระธาตุดอยสุเทพครูบาศรีวิชัยแล้วต้องมาชมหมีแพนด้าที่ประเทศจีนได้มอบให้กับประเทศไทย ช่วงหลินหุยหลินปิงจึงเป็นดาราที่ใครๆก็อยากจะมาชม ในอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ทางสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ได้นำหลินปิงลูกของช่วงช่วงและหลินหุยมาสัมผัสอากาศหนาวภายนอกด้วยระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาของทุกวันโดยไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ก็คงจะเป็นหมีแพนด้ามั้งครับ ครับ เป็นจังหวัดน่าท่องเที่ยวอะครับ แล้วก็พานักศึกษามาตรงนี้ก็คือมาเรียนรู้ด้วยอะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมเชียงใหม่แล้วก็มาดูธรรมชาติของที่เมืองเชียงใหม่ด้วยครับ
จากการเปลี่ยนแปลงของสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่จากเดิมที่มีเฉพาะสัตว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมแล้วปัจจุบันยังมีทั้งรถไฟฟ้าสโนว์โดมอควาเรียมทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวนอกจากจะชมหมีแพนด้าแล้วยังได้พบกับความบันเทิงสนุกสนานทำให้มีคนเข้ามาท่องเที่ยวหนาตาและคึกคักในช่วงนี้เป็นพิเศษ
อ๋อ พอดีอยู่ลำพูนนะคะก็เลยใกล้หน่อยก็เลยมาเที่ยวค่ะแต่ก็ไม่ค่อยมาเที่ยวนะคะนานๆมาทีอะค่ะ อยากเห็นแพนด้าค่ะอยากเห็นแพนด้าแล้วก็อยากมาดูแต่ สวนสัตว์เชียงใหม่ก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเดินเอาค่ะตอนนี้นั่งรถเอา <laughs> สบายหน่อย
นายธนพัฒน์พงษ์พมรผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าในช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่มากถึง10 เท่าตัว
สัตว์เชียงใหม่เรานั้นจะมีในเรื่องของไฮไลท์ของสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์ทางเมืองหนาว นะครับ เพราะนั้นคือประชาชนก็จะมาชมทางด้านของสัตว์เมืองหนาวนี่มากนะครับขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะแพนด้านั้นยังเป็นขวัญใจอยู่นะครับ เพราะว่าในช่วงของ high season เนี่ยประชาชนจะเข้ามาวันหนึ่งก็ประมาณวันธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 คนนะครับ ส่วนวันถ้า low season เนี่ยก็คือจะประมาณ1,000 กว่าคน
หลังจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังระบุว่าอากาศในภาคเหนือจะหนาวเย็นมากขึ้นและจะหนาวยาวนานราวเดือนกุมภาพันธ์เชื่อว่าจากอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่มากขึ้นกว่าเดิม
สำหรับอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับที่พักอาหารโรงแรมยังคงมีเพียงพอที่จะรองรับประชาชนที่จะเดินทางเข้ามานะครับใครที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงนี้จะเดินทางมาได้จนถึงเดือนมกราคมซึ่งท่านก็จะสามารถสัมผัสอากาศหนาวได้อย่างเต็มที่ครับเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา Daily News TV รายงาน